เอาละครับเรามาคุยเรื่องกล้องเพียวๆกันบ้างนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าผมจะมีไฟล์ทุกท่านดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับผมให้ทุกท่านไปเล่นเองเลยนะครับผมอยู่ใน Google ด้านล่างที่ผมทิ้งให้ในคอมเมนต์นั่นเองนะครับเริ่มด้วยสถานการณ์ที่หลายๆท่านน่าจะถ่ายกันมากที่สุดก็คือที่ที่มีแสงหลายๆสีอย่างในห้างนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในห้างไอคอนสยามเนี่ยค่อนข้างจะมีที่ที่มันสว่างมากๆนะครับผมแล้วก็มืดๆอยู่ในเฟรมเดียวกันเยอะมากเลยนะครับผมมันไม่ใช่แสงง่ายๆที่เข้ามาตรงๆอะไรพวกนี้นะครับเรื่องความคมนะครับผมต้องบอกว่าทั้งสองตัวนี้ถ้าเกิดว่าถ่ายด้วยเลนส์ wide นะครับผมที่ผมจะใช้เป็น สี่สิบแปด เมกะพิกเซลใน iPhone สิบห้า Pro Max นะครับแล้วก็ ห้าสิบ เมกะพิกเซลใน S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีกว่ามากในสถานการณ์นี้นะครับผมคือหลายๆ ครั้งแล้วเนี่ยภาพมันคมกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเกิดหลายๆท่านสังเกตที่ตัวอักษรนะครับผมหรือว่า detail ต่างๆในภาพนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับผมในเรื่องความแตกต่างในเรื่องของความคมนั่นเองนะครับยิ่งตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับผมก็จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า สิบห้า Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะมีเอ่อ noise นะครับผมแล้วก็ grain เล็กๆน้อยๆนะครับผมตามจุดที่มันเป็นดำๆนะครับผมหรือที่อับแสงต่างๆนะครับต้องชมเลยนะครับว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆในเรื่องนี้นะครับผมอีกเรื่องที่สังเกตได้ชัดเจนมากๆก็คือเรื่อง dynamic range นะครับผมการดึง shadow ต่างๆของ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับว่าให้ความสมจริงเป็นหลักนะครับผมคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าตรงนั้นมันมืดนะครับผมก็ทำให้มันมืดไปตามนั้นนะครับไม่ได้มีการ raise shadow ขึ้นไม่ได้มีการทำให้มันสว่างขึ้นนะครับซึ่งในแง่ของการถ่าย architecture แบบนี้แล้วนะครับผมถ่ายสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับผมถ่ายวิวอะไรพวกนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันถ่ายออกมาได้จริงไปหน่อยนะครับผมคือหลายๆครั้งเนี่ยมันดูอึมครึมไปเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับ S ยี่สิบสาม Ultra นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปนะครับผมเพียงแค่ว่ามันดูไม่ bright นะครับผมแล้วก็ดูไม่ vibrant เท่าไหร่นะครับผมเท่ากับตัว S ยี่สิบสาม Ultra เท่านั้นเองนะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับผมทุกท่านจะสังเกตง่ายๆนะครับผมตรงกำแพงต่างๆนะครับเพราะว่าตัว iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยมันจะพยายามทำให้แบบมันไม่สว่างจนเกินไปนะครับผมไม่ได้สว่างเกินจริงอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนส์ไหนก็ตามนะครับสิ่งนี้ผมคิดว่า สอง ตัวนี้ทำได้ดีมากๆก็คือเรื่อง consistency ในแสง complex แบบนี้นะครับผมคือถ้าถ่ายมาทั้งหมด สี่ เลนส์นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่าย ultra wide wide นะครับผม สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับผมมันจะไม่ค่อยเห็นความ shift ของสีหรือ dynamic range มากเท่าไหร่นะครับผมคือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณมองหามันนะครับผมมันก็มีนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมเข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเลนส์กล้องคนละตัวกันนะครับส่วนเรื่องสีนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะทำ white balance ในห้างได้ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับผมมันจะค่อนข้างจะมีความติดเหลืองนะครับผมแล้วก็แตกต่างจาก S ยี่สิบสาม Ultra ที่มันเน้นสว่างโล่นะครับผมเน้นแบบสีแบบสวยๆไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ได้ติดสีใดสีหนึ่งนะครับผมอาจจะติดฟ้ามากกว่า สิบห้า Pro Max นะครับผมภาพก็เลยดูสวยกว่าปกตินะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าในแง่ของการถ่าย architecture แล้วนะครับผมการ sharpen ของ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมมันดึงให้ภาพมันดุดันนะครับผมดึงให้ภาพมันดูแบบดูจริงจังดูมีมิติอะไรพวกนี้นะครับผมมากกว่าตัว สิบห้า Pro Max นะครับที่มันไม่ได้ apply sharpen มากขนาดนั้นนะครับผมต่อมาเรามาคุยเรื่องการถ่ายในสถานการณ์ที่ยากมากนะครับผมก็คือว่านอกห้างนะครับแล้วก็แสงน้อยมากๆเข้าไปอีกนะครับผมคือถึงแม้ว่านะครับผมในสถานการณ์จริงมันจะมืดมากนะครับผมแต่ว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีการ activate ตัว night mode ออกมาเลยนะครับผมจะถ่ายด้วยกล้องแบบ ห้าสิบ เมกะพิกเซลได้ถ่าย สี่สิบแปด เมกะพิกเซลได้ปกตินะครับผมซึ่งก็จะได้คุณภาพของภาพที่ดีที่สุดออกมานั่นเองนะครับผมคราวนี้เนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วนกับ section ที่แล้วที่ผมพูดไปเลยนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านสังเกตดูดีๆแล้วนะครับผมในเรื่องของความคมเนี่ยตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยก็ยังคมกว่าจริงนะครับผมแต่ว่ามัน เอ่อไอตรงที่มันเป็นฟ้านะครับผมหรือว่าตรงที่มันเป็นสีดำมืดๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะมี noise ยุบยับยุบยับเต็มไปหมดเลยนะครับผมในทุกๆเลนส์เลยด้วยนะครับรวมถึงการเก็บ flare นะครับผมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัว สิบห้า Pro Max จะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบการป้องกันอาการฟุ้งต่างๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มี noise แบบเป็นเม็ดๆเหมือนกับ S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมถ้าที่ผมเข้าใจก็คือว่านะครับผมมันอาจจะถึง limit ตัวที่ S ยี่สิบสาม Ultra ทำได้เลยหรือเปล่าในกล้อง ห้าสิบ เมกะพิกเซลอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าเกิดว่ามันมืดกว่านี้สักนิดหน่อยนะครับผมมันอาจจะ activate ตัว night mode ขึ้นมาด้วยนะครับผมโดยที่แบบว่าผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมเพื่อที่ทำให้มันถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยมันยังพอไหวอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนโหมดให้ผมนะครับคือทั้งตัว สิบห้า Pro Max แล้วก็ตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมสามารถปรับให้มันเปิด night mode เองได้อัตโนมัตินะครับโดยที่ถ้าเกิดเครื่องมันคำนวณเห็นแล้วนะครับว่าเอ้ยมันมืดเกินไปนะครับผม night mode มันจะถ่ายออกมาสวยกว่าอะไรประมาณนี้มันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับผมโดยที่แบบเราไม่ต้องไปนั่งกดอะไรนะครับแต่ว่าฉากแบบนี้เนี่ยมันครึ่งๆกลางๆนะครับผมมันมีทั้งแสงตัวไฟ แอล อี ดี มาแสงนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เลยแบบไม่ได้ activate night mode ออกมานะครับเพราะว่ามันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีมากๆนะครับผมที่ได้ test ในสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าจะได้เห็นนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเออคุณไม่จำเป็นต้องตั้งใจจะ night mode จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมัน struggle แบบไหนนะครับผมใน extreme condition แบบนี้นะครับทุกท่านจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมตอนที่ผมขึ้นไปถ่ายบนระเบียงไอคอนสยามลงมานะครับผมทุกท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมีความสว่างของภาพมากกว่า สิบห้า Pro Max อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคือถ่ายออกมาในฉากตอนกลางคืนอย่างนี้แล้วเนี่ยเออดูสวยดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านสังเกตดูดีๆนะครับผม noise มันค่อนข้างจะตามมาเยอะมากเหมือนกันนะครับผมคือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเลือกที่จะเชื่อตัวเครื่องนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเปิด night mode ก็ได้นะครับผมในสถานการณ์นี้นะครับผลที่ได้ก็คือว่านะครับผมตัว สิบห้า Pro Max จะตัดเรื่อง noise ได้ดีนะครับผมแต่ว่าเรื่อง detail ใน shadow ต่างๆเนี่ยหายไปเกือบหมดเลยนะครับผมคือภาพมันมืดกว่าเยอะนะครับในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยสามารถดึงตัว shadow ออกมาได้ดีกว่านะครับผมเห็นภาพโดยรวมสว่างกว่านะครับผม detail ต่างๆเยอะกว่านะครับแต่ว่า noise กับ grain เนี่ยแทบจะกินไปทั้งภาพเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ wide หรือ ultra wide ก็ตามนะครับผม noise เต็มไปหมดเลยนะครับอาการที่มันหนักสุดก็น่าจะตอนที่ใช้เลนส์ telephoto นะครับผมไป สาม เอ็กซ์ ไป สิบ เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างจะเละมากๆนะครับผมเทียบกับโซน สิบห้า Pro Max นะครับผมที่ดู clean ผิดหูผิดตาไปเลยนะครับคราวนี้มาส่งผลให้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเอา สิบห้า Pro Max ไป crop นิดนึงไปซูมขึ้นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็ภาพมันก็จะ clean กว่านะครับผมแล้วก็ detail ต่างๆได้เยอะกว่าตัวเอ่อ ยี่สิบสาม Ultra นะครับคราวนี้เรามาคุยกันเรื่องกล้อง wide กันบ้างนะครับผมสำหรับสองค่ายนี้นะครับผมที่ตัว สิบห้า Pro Max สามารถถ่ายได้ที่ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลนะครับผมแล้วก็ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถ่ายที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับผมคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้ว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยสามารถถ่ายได้มากกว่า ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีการสี shift เยอะนะครับผมแล้วก็ต้องการแสงที่มันเยอะนะครับผมยิ่งมืดอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งมีปัญหาเยอะนะครับผมใช้แค่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลแล้วกันนะครับผมจะลองถ่ายอาหารให้ทุกท่านดูแล้วกันนะครับว่ามันแตกต่างขนาดไหนนะครับผมแล้วมันคมขนาดไหนนะครับคือมันมีเทคนิคอยู่เล็กน้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้โหมดตัว ห้าสิบ เมกะพิกเซลหรือ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะให้ภาพมันคมที่สุดที่มันจะเป็นไปได้นะครับผมคุณจำเป็นจะต้องถือกล้องไกลออกมาจากตัว object นิดหนึ่งนะครับผมคือปกติแล้วเวลาคุณเฟรมนะครับผมคุณก็จะแบบเฟรมให้มันแบบพอดีเป๊ะๆอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณถ่ายในโหมดที่มัน high resolution แบบนี้เนี่ยคุณก็ต้องถอยมานิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ถอยเลยนะครับผมคุณเฟรมแบบเดิมให้มันเป๊ะๆอะไรพวกนี้นะครับภาพมันก็จะดูแบบไม่คมนะครับผมมันหลุดโฟกัสอะไรประมาณนี้นะครับผมผมแนะนำให้คุณถ่ายเหลือนิดนึงนะครับผมแล้วคุณก็ไป crop ทีหลังก็ได้นะครับผมมันก็จะได้ result ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมภาพคมที่สุดนะครับผมแล้วก็ได้เฟรมที่คุณต้องการด้วยนะครับทุกท่านชอบสีตัวไหนนะครับผมถ่ายแล้วอันไหนน่ากินกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่านะครับความ vibrant ของ Samsung นะครับผมทำให้อาหารออกมาน่ากินกว่า สิบห้า Pro Max เยอะเลยนะครับผมคือ สิบห้า Pro Max มันถ่ายออกแล้วมันดูจืดๆนะครับผมมันดูแบบ <laughs> ดูแบบว่าไม่ค่อย appetite เท่าไหร่นะครับผมในโหมดถ่ายรูปนะครับผมขออนุญาต tie-in นิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหาเคส iPhone สิบห้า Series อยู่นะครับผมทาง Uniq ก็มีหลายแบบให้คุณเลือกใช้นะครับอย่างตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าตัว Cario นั่นเองนะครับผมซึ่งออกแบบมาให้สำหรับคนที่ต้องการเคสแข็งโดยเฉพาะนะครับผมตัวนี้เนี่ยทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับผมแล้วก็รองรับเป็น MagSafe นั่นเองนะครับตัวปุ่มกดต่างๆนะครับผมรวมถึงรอบเฟรมกล้องเนี่ยทำมาจากตัวอลูมิเนียมเลยนะครับผมค่อนข้างดูพรีเมียมแล้วก็แข็งแรงไปในตัวด้วยนะครับสิ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับตัวนี้คือเรื่องคัตเอาต์นั่นเองนะครับผมที่เขาทำออกมาค่อนข้างจะแม่นนะครับผมพอดีเป๊ะๆกับตัวเครื่อง iPhone สิบห้า Series นะครับผมแล้วก็การ machining ต่างๆนะครับผมทำออกมาแบบขอบค่อนข้างจะมนมากๆนะครับส่งผลให้เวลาที่คุณถอดเคสหรือใส่เคสแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าจะถอดยากหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ขูดเครื่องจนกระทั่งเป็นรอยอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าขอบมันค่อนข้างจะมนนะครับตัวต่อมานะครับผมเป็นตัว Life Pro Extreme นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับด้านข้างและตัว bumper นะครับผมทำมาจากตัว ที พี ยู คุณภาพสูงนะครับผมและด้านหลังทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนั่นเองนะครับผมส่งผลให้เวลาใส่แล้วเนี่ยมันใส่ง่ายมากๆนะครับผมถอดก็ง่ายใส่ก็ง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกเวลาที่คุณจับแล้วเนี่ยรู้สึก grippy มากๆเลยด้วยนะครับผมสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าตัวเฟรมของหน้าจอแล้วก็ตัวกล้องนะครับผมตัวนี้เนี่ยทาง Uniq ทำให้มันมีความหนาเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็มีความงุ้มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับส่งผลให้มันค่อนข้างจะมีการป้องกันการหล่นแบบหน้าจอลงพื้นตรงๆได้ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับผมรวมถึงตรงกล้องด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเดียวในซีรีส์นี้เลยนะครับผมที่จะไม่มีปุ่มที่ทำจากอลูมิเนียมเหมือนตัวอื่นๆนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวที่ชื่อว่า Kiva นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็น top ที่สุดใน line up นี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นสีดำลาย Kevlar ดุดันมากๆอย่างที่ผมชอบนะครับตัวเคสโดยรวมเนี่ยทำมาจากเส้นใย aramid นะครับผมซึ่งทอมาในลาย Kevlar นั่นเองนะครับตัวเส้นใย aramid อันนี้นะครับผมสั้นๆง่ายๆก็คือว่ามันถูกใช้งานในอุตสาหกรรมจำพวกเกราะต่างๆนะครับผมหรือสายเคเบิลที่ต้องโดนแดดแรงๆโดนความร้อนสูงๆอะไรพวกนี้นะครับผมผิวของตัวเคส Kiva ตัวนี้เนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบด้านๆนะครับผมแล้วก็สักๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้ความรู้สึกแบบค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆนะครับรวมถึงกรอบเฟรมของตัวกล้องเนี่ยก็ยังเป็นตัวอลูมิเนียมด้วยนะครับเหมือนกับเอาฟีเจอร์เด่นๆของทั้งสองตัวที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับผมเอามารวมกันนะครับผมแล้วก็อัปเกรดด้าน material นั่นเองนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมถ้าที่ผม test ดูทั้งสามตัวนี้นะครับผมมันออกแบบให้เน้นเรื่องความแข็งแรงแล้วก็การป้องกันเครื่องเป็นหลักนะครับผมจึงทำให้ตัวเคสเนี่ยมีความหนาออกมาเล็กน้อยกว่าปกตินะครับผมใน standard dimension นะครับซึ่งมันจะส่งผลต่อเรื่องอุณหภูมิเครื่องโดยรวมนะครับผมเวลาที่เราใช้งานหนักๆเช่นเล่นเกมนะครับผมหรือทำอะไรให้เครื่องร้อนอะไรพวกนี้นะครับผมเครื่องมันก็จะมีอาการร้อนมากกว่าปกติเล็กน้อยนะครับหรือท่านไหนที่ต้องการเป็นฟิล์มกระจกนะครับผมทาง Uniq ก็มีมาให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับผมอย่างตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Optics Clear นะครับผมซึ่งตัวนี้ถูกออกแบบให้ไม่มีขอบดำเลยนะครับผมขอบข้างๆเนี่ยใสกิ้งนะครับทำให้เวลาคุณแปะกับตัว iPhone สิบห้า Pro iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผมที่มันขอบบางๆอยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นขอบบางๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับผมสิ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับฟิล์มตัวนี้ก็คือว่านะครับผมเขาจะมีไกด์การติดมาให้ด้วยนะครับผมคุณไม่ต้องลุ้นอีกแล้วนะครับว่ามันจะติดเบี้ยวไหมมันจะติดไม่ตรงอะไรพวกนี้นะครับตัวฟิล์มเนี่ยค่อนข้างจะมีการครอบคลุมเกือบๆถึงขอบเครื่องนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะบางมากๆเลยนะครับผมส่งผลให้มันไม่เก็บความร้อนเยอะนะครับถ้าที่ผมลองเล่นดูนะครับผมตัวนี้เนี่ยมี texture ที่ค่อนข้างจะลื่นมากๆนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ลื่นแบบปึ๊สขนาดนั้นนะครับผมยังมีแบบว่าเออค่อนข้าง resistance เล็กๆน้อยๆนะครับผมเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกม MOBA ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี หรือ แอล แอล ก็ตามนะครับผมมันจะสามารถลาก skill ได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะลื่นมากขึ้นนะครับตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นเลนส์กระจกกันเลนส์กล้องนะครับผม Optics Aluminum นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ถูกออกแบบมาเป็น สาม ชิ้นนะครับผมตัวกระจกเนี่ยมีการเคลือบสารป้องกันความมันนะครับผมแล้วก็รอยนิ้วมืออย่างเต็มที่เลยนะครับผมออกแบบมาให้ค่อนข้างจะ sleek มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความบางแล้วก็เรื่องความใสนะครับผมส่วนตัวแล้วผมชอบที่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีการติดตั้งที่ค่อนข้างจะง่ายมากนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องมาละเมียดละไมในการทำความสะอาดเลนส์ต่างๆนานานะครับผมแค่ทำความสะอาดเลนส์กล้องของคุณนะครับผมให้มันไม่มีฝุ่นติดนะครับผมแล้วคุณก็แค่ลอกสติกเกอร์ออกนะครับผมแล้วก็กรีดตามคัตเอาต์ของมันนะครับผมมันก็จะเข้าพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมแล้วก็แน่นโดยที่แบบไม่มีฟองอากาศนะครับสามารถหาซื้อสินค้า Uniq ได้ที่ Studio เจ็ด นะครับผม iStudio by SPVi นะครับผม iStudio by Uficon นะครับผม iStudio by copperwired นะครับผม Power Mall Power Buy Advice นะครับผมแล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่ายอื่นทั่วประเทศนั่นเองนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องการถ่ายคนกันบ้างนะครับผมตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยผมถ่ายด้วยโหมด auto นะครับผมที่ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลแล้วเปลี่ยนเป็น Portrait ที่หลังนะครับผมโดยใช้เป็นเอ่อ Portrait Studio Light นะครับเพื่อเปิดหน้านางแบบให้มันขาวขึ้นนะครับผมให้มันสว่างขึ้นนะครับผมแล้วก็หน้าใสมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยผมใช้เป็น Portrait Mode สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับผมแล้วก็ปรับเป็น Studio เช่นกันนะครับผมเพื่อเปิดหน้าแบบเหมือนกันนะครับคราวนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยคุณสามารถเลือกรูปอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็มาละลายหลังที่หลังได้นะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าถ้าเกิดถ่าย ห้าสิบ เมกะพิกเซลมาแล้วก็มาละลายหลังอะไรประมาณนี้มันก็ดูเป็นไอเดียที่ดีนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าตอนนี้ความที่มันไม่ได้มี depth information ต่างๆนะครับผมมันทำให้แบบการเก็บ edge detection อะไรพวกนี้ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยเลือกเป็น สิบสอง เมกะพิกเซลดีกว่านะครับผมมันจะได้ตัดขอบคมๆเนียนๆอะไรพวกนี้นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องน่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่า สิบห้า Pro Max เนี่ยคุณเลือกที่จะถ่ายแบบที่ผมถ่ายนะครับก็คือถ่าย ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลมาแล้วก็มาเป็น portrait ทีหลังนะครับผมเวลาที่คุณปรับเป็น portrait แล้วเนี่ยนะครับผมความคมของบนหน้านางแบบนะครับผมหรือตรงที่เราเลือกจุดโฟกัสเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกจุดไหนก็ตามนะครับผมมันจะมีความ soft ลงเยอะเหมือนกันนะครับผมคือตอนแรกที่คุณถ่ายมาเนี่ยคมนะครับผมคุณเปลี่ยนเป็น portrait ปุ๊บตรงนั้นไม่คมเฉยเลยเลยประมาณนี้นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยมัน สิบเจ็ดจุดสอง แล้วนะครับผม iOS สิบเจ็ดจุดสอง เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถแก้เรื่องนี้ได้นะครับผมหรือเขาไม่สนใจผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมส่งผลให้ความคมโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมาวัดกับ S ยี่สิบสาม Ultra นะครับถึงแม้ว่าเมกะพิกเซลมันจะต่างกันครึ่งๆนะครับผมผมมองว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมีความคมมากกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้เนี่ยคุณแม่ผมทามาสคาร่าสีเขียวมานะครับผมเพื่อการที่โดยเฉพาะเลยนะครับทุกท่านจะเห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าความคมมันแตกต่างขนาดไหนนะครับผมแล้วมันเก็บสีได้ดีขนาดไหนนะครับเออเรามาคุยกันถึงเรื่อง skin tone ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าความ vibrant ของ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ผิวเนี่ยมันดูแบบเออ skin tone มันดูไม่เป็นพิมพ์นิยมเป็นแนวเอเชียเท่าไหร่นะครับผมคือเอเชียเนี่ยมันจะเน้นขาวๆวาบๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมคือความที่ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมัน crush black ด้วยนะครับแล้วก็มี contrast เยอะมากกว่าตัว สิบห้า Pro Max นะครับมันทำให้การ raise shadow บนใบหน้าของคุณแม่ผมเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะแบบออกมาแล้วมันดูทึมๆอะไรประมาณนี้ถึงแม้ว่าจะเซตเป็นสตูดิโอแล้วก็ตามนะครับแต่ถามว่าตัวไหนเหมือนจริงมากกว่านะครับผมกว่าตัวจริงอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า S ยี่สิบสาม Ultra นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณถ่ายมาแล้วเน้นแบบเน้นสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแบบกล้องแบบ default พวกนี้นะครับผมโดยที่แบบไม่ได้ใช้แอปเพิ่มพวกนี้ผมมองว่า สิบห้า Pro Max เนี่ยทำให้คุณแม่ผมดูสาวลงเยอะเหมือนกันนะครับผม <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบไปนะครับในสถานการณ์ outdoor เนี่ยแสงมันสวยๆแบบนี้ในการคุมเรื่อง skin tone เนี่ยส่วนตัวแล้วผมมองว่า สิบห้า Pro Max ค่อนข้างจะมีความ pleasing มากกว่านะครับคือถ้าเกิดทุกท่านสังเกตดูดีๆแล้วนะครับผมมันจะไม่ได้มีสีอะไรแปลกๆเข้ามานะครับผมมันจะไม่มีสีแทรกเข้ามานะครับตัวหน้าเนี่ยก็จะไม่ได้มี contrast จัดไปนะครับผมแล้วก็สีของตัวมาสคาร่าที่ผมอธิบายว่าเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับผมที่ถ่ายออกมาแทบจะทุกรูปเนี่ยนะครับตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันค่อนข้างจะมี contrast จัดนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับมันส่งผลให้สีที่มันออกมาจากมาสคาร่าเนี่ยแทนที่มันจะเป็นสีเขียวมันกลายเป็นสีแบบเข้มๆนะครับผมคือตัวเส้นผมเองนะครับผมตัวมาสคาร่าเองเนี่ยมันจะแยกสีลำบากมากเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสีอะไรอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมถ้าเกิดว่าแบบคุณเป็นผมสีดำนะครับผมธรรมดาธรรมดาอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงเข้มสีน้ำตาลสีเทาอะไรพวกนี้สีควันบุหรี่นะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยอาจจะทำให้สีพวกนั้นเข้มจนไม่ได้เด่นอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับผมมันไม่เหมือนกับ สิบห้า Pro Max นะครับที่ถ่ายมาแล้วเออรู้ว่าสีนี้เป็นสีนี้นะรู้ว่าสีนี้มันออกมาเป็นอย่างนี้เฉดนี้อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างคนละ approach กันเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องการถ่ายแบบ indoor บ้างแล้วกันนะครับผมเออส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันอาจจะกลับกับการถ่าย outdoor นิดหน่อยนะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะ ชอบมากนะครับผมในแสงที่มัน complex ในห้างแบบนี้นะครับผมคือสีที่มันได้ในการถ่ายออกมาแบบนี้เนี่ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยขัดกับตัวเฟรมสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน Studio Light ของตัว สิบห้า Pro Max มันทำงานจัดไปหรือเปล่าเหมือนกันนะครับผมคือมันทำให้หน้าของคุณแม่ผมเนี่ยมันดูแบบเออลอยลอยๆหลุดๆยังไงชอบกลไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคือหน้ามันวาบมาอันเดียวอะไรประมาณนี้ทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับผมมันส่งผลให้มันดูแล้วมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับผมแต่ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยเออสีมันดู natural นะครับผมมันดูแบบเออสีแสงมันเข้ามาแบบนี้ มันก็เลยถ่ายมาแบบนี้อะไรประมาณนี้เนี่ยคุณคิดเหมือนผมไหมนะครับคือดูๆไปแล้วผมก็งงๆเหมือนกันนะครับผมของภาพของ สิบห้า Pro Max นะครับคราวนี้วันนี้นะครับผมมันเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผมคุณแม่ผมใช้มาสคาร่าสีน้ำเงินนะครับผมจะสังเกตได้ว่าความแตกต่างจาก outdoor เนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมในเรื่องการคุม white balance นะครับผมแล้วก็สีโดยรวมนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างจะครบครันมากๆนะครับมาสคาร่าเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับผมผมเห็นเป็นสีดำอะไรประมาณนี้นะครับไม่เหมือนกับตอนถ่ายข้างนอกแล้วนะครับผมที่แบบสีเขียวมันกลายเป็นเกือบๆจะสีดำยังไงไม่รู้นะครับผมคราวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับอันนี้แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนไปนะครับผมทุกท่านมีการสไตล์การถ่ายรูปไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วทุกท่านก็มีแบบไม่เหมือนกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าถ่าย outdoor เนี่ยผมมองว่า สิบห้า Pro Max จะได้เปรียบมากๆนะครับผมในที่แบบเป็นแสง natural light นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น indoor แบบว่าแสง artificial light เนี่ยนะครับในห้างในเอ่ออะไรที่มันแบบแสงยากๆหน่อยนะครับตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยก็สวนกลับฉ่ำๆเหมือนกันนะครับผมขอแตะเรื่อง portrait night mode นิดนึงแล้วกันนะครับผมสรุปสั้นๆก็คือว่านะครับตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยเป็นวุ้นนะครับความคมหายไปค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับผมมันดูนวลๆทั้งภาพนะครับหน้าคุณแม่ผมเนี่ยดูนวลมากๆเลยนะครับผมในทางกลับกันแล้วตัว สิบห้า Pro Max จะเก็บ detail ทุกอย่างมาได้ครบมากนะครับผมแต่ภาพมันก็อาจจะจริงเกินไปหน่อยนะครับผมแล้วก็เอ่อ <laughs> อาจหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับผมมันจริงเกินไปเลยประมาณแต่ถ้าพูดถึงคุณภาพของภาพจริงๆแล้วนะครับผมในการเก็บ detail ต่างๆอะไรพวกนี้นะเอ่อ Portrait Night Mode นะครับผมใน สิบห้า Pro Max ทำได้ดีกว่านะครับในสถานการณ์ Extreme ขนาดนี้นะครับต่อมาเป็นการถ่าย Portrait แบบเลนส์ Telephoto กันบ้างนะครับผมทั้งสองตัวนี้เนี่ยผมพยายามทำให้มันเป็นเฟรมเดียวกันมากที่สุดให้มันจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าระยะซูมของทั้งสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยมันถ่าย ห้า เอ็กซ์ นะครับผมตัวเอ่อ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถ่าย สาม เอ็กซ์ นะครับเวลาถ่ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นจะต้องมีการถอยเข้าถอยออกนะครับผมเพื่อให้ทุกท่านได้ไอเดียนะครับว่า ห้า เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ เนี่ยมันถ่ายออกมาแล้วจะเป็นประมาณไหนบ้างนะครับผมในเฟรมเดียวกันนั่นเองนะครับสรุปสั้นๆก็คือว่านะครับผมในเรื่องของความคมเนี่ยตัว S ยี่สิบสาม Ultra ทำคมกว่าในทุกกรณีเลยนะครับผมหน้าคมตาคมทุกอย่างคมหมดเลยนะครับผมสวยเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญก็คือว่าบนหน้าเนี่ยมี noise น้อยกว่าด้วยนะครับผมแต่ว่า skin tone โดยรวมเนี่ยผมมองว่า S ยี่สิบสาม Ultra มีการ crush back ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่าในเรื่อง skin tone โดยรวมนะครับผมความที่ S ยี่สิบสาม Ultra มันมีการ crush back แล้วก็ contrast ค่อนข้างจะสูงนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะเปิดตัว Studio ไว้ก็ตามนะครับผมมันก็ทำให้หน้านางแบบเนี่ยดูดูดุดุนะครับผมแล้วก็สีจะจัดไปเลยนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับบางคนชอบแบบใสๆวิ้งๆนะครับบางคนชอบแบบ real ๆอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่อง edge detection นะครับผมแล้วก็ bokeh ต่างๆเนี่ยผมมองว่าตัว สิบห้า Pro Max จะทำได้ดีมากกว่านะครับผมในเรื่องของแบบเออการละลายหลังนะครับผมแล้วก็ bokeh ที่มันออกมานะครับผมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าระยะด้วยนะครับผม ห้า เอ็กซ์ เนี่ยมันไกลกว่าอยู่แล้วนะมันดึง background ที่อยู่ข้างหลังนะครับผมให้มันเข้ามาใกล้แบบมากขึ้นมันดูนวลขึ้นมันดูสวยขึ้นนะครับรวมถึงการเก็บขอบต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะเส้นผมที่มันปลิวออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ สิบห้า Pro Max จะทำได้ดีมากๆนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่ามันมี LiDAR scanner นะครับผมที่แบบมีการเก็บ depth information ต่างๆที่ชัดเจนมากกว่านะครับผมมันส่งผลให้เวลาที่คุณถ่ายแล้วนะครับผมไอตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยมันจะเป็นเส้นๆผมมันก็จะเป็นเส้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันถ่ายออกมาแล้วมันดูแบบผมเป็นบล็อกๆอะไรเงี้ยนะครับผมดูแบบไม่เป็นเส้นกระจุยกระจายอย่างเงี้ยนะครับผมทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยนะครับก็ เป็นส่วนให้เห็นว่านะครับผม edge detection ของการถ่ายแบบเลนส์ telephoto เนี่ย สิบห้า Pro Max สามารถทำได้ดีกว่านะครับนั่งจ้อง iPad เป็นนานๆแล้วนะครับผมรู้สึกปวดสายตาพิกลเหมือนกันนะครับผมก็ต้องมี accessory เสริมกันบ้างนะครับผมหลายท่านน่าจะรู้จักแว่นตาเกมเมอร์ OPHTUS กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดทุกท่านอยากดูรีวิวตัวเต็มนะครับผมว่ามันดียังไงมันไม่ดียังไงนะครับผมมันเหมาะกับใครมันไม่เหมาะกับใครนะครับผมก็สามารถกดที่ลิงก์ข้างบนเลยนะครับผมทิ้งไว้ให้นะครับผมตัวที่ผมใส่อยู่ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ชื่อว่า Spitfire นั่นเองนะครับผมเลนส์สีส้มๆที่ทุกท่านเห็นอันนี้นะครับผมเป็นเลนส์ที่ OPHTUS ให้ชื่อว่าเลนส์ Ember นั่นเองนะครับผมมันช่วยให้ตาไม่แห้งเวลาจ้องคอมนานๆนะครับผมหรือว่าอะไรที่มันมีแสงเข้าตาเยอะๆอะไรพวกนี้นะครับผมรวมถึงยังสามารถตัดแสงสีฟ้าที่เข้ามาทำร้ายดวงตาของทุกท่านได้ด้วยนะครับผมใส่แล้วสบายตานะครับผมแถมยังเบาด้วยนะครับผมถ้าที่ผมเข้าใจคือตัวนี้ประมาณ สิบกว่ากรัมนะครับผมรวมเลนส์แล้วนะครับตัวแว่นโดยรวมนะครับผมทำมาจาก stainless steel นะครับผมซึ่งมีความยืดหยุ่นอย่างมากเลยงอยังไงก็ไม่หักนะครับดีไซน์โดยรวมนะครับก็ต้องบอกว่ามันมินิมอลแล้วค่อนข้างจะเรียบหรูมากๆเลยนะครับตัวขาแว่นนะครับผมสามารถถอดได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับและมันยังสามารถใส่คู่กับหูฟังได้ด้วยนะครับผมโดยที่ตัวขาแว่นเนี่ยมันไม่หนีบตัวหัวคุณนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็มีโค้ดมาแจกทุกท่านด้วยนะครับผมผมทิ้งโค้ดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมจะเป็นการลดทันที หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ on top ทุกสิ่งทุกอย่างในเว็บของเขานะครับผมท่านไหนที่มีค่าสายตาพิเศษนะครับผมจะเป็นการสั้นการยาวการเอียงอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถไปวัดค่าสายตาต่างๆนะครับผมได้ที่สาขาสยามได้เลยนะครับผมมันก็จะมีเครื่องวัดแบบเนียนกริบเลยนะครับผมรู้หมดนะครับว่ามีการเอียงเท่าไหร่เป๊ะๆเป๊ะๆเลยนะครับผมก็จะสามารถตัดเลนส์ให้เข้ากับตาของคุณได้มากที่สุดนั่นเองนะครับถ้าที่ผมทราบตอนนี้ก็คือว่านะครับเขาจะมีกิจกรรมการแจกตัว PlayStation ห้า อยู่นะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่านั่นเองนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถกดลิงก์ได้ที่ description ได้เลยนะครับเริ่มมาสู่ section วิดีโอกันบ้างนะครับผมเริ่มจาก Cinematic Mode กับ Portrait Video ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมในสถานการณ์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่หลายท่านน่าจะถ่ายกันบ่อยอยู่แล้วนะครับก็คือในที่ร่มนะครับผมโดยที่ข้างหลังเนี่ยอาจจะมีการคนเดินไปเดินมาอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะรกใช่ไหมครับผมการที่มันถ่ายโหมดนี้เนี่ยมันส่งผลให้ข้างหลังมันละลายไปนะครับผมมันช่วยเรื่องความวุ่นวายข้างหลังได้นะครับผมโดยที่แบบข้างหลังเนี่ยมันไม่ไม่ไม่แย่ง attention ของแบบของคุณเลยประมาณนี้นะครับผมทำให้มันดูไม่รกจนเกินไปนะครับในกรณีนี้ต้องบอกตามตรงนะครับว่าความ vibrant แล้วก็ความ crush black ของ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับคือในโหมดนี้เนี่ย aim มันก็คือว่าทำให้แบบข้างหน้ามันเด่นใช่ไหมครับผมมันไม่ต้องการจะแบบ isolate มาเต็มที่นะครับผมแต่ว่าความที่มันมี contrast สูงนะครับผมแล้วก็ crush black ของ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยส่งผลให้มันแบบมันดูกลืนๆมันดูอึมๆทึมๆมันยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโหมดนี้เนี่ย เอส ยี่สิบสาม Ultra ไม่สามารถเปิด เอช ดี อาร์ สิบ plus ได้นะครับมันก็เลยส่งผลให้ skin tone ของแบบอะไรพวกนี้มันอาจจะดูแบบเข้มเกินกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่สังเกตได้เลยก็คือเรื่องการกันสั่นนะครับผมต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะมีการสั่นมากกว่าตัว สิบห้า Pro Max เล็กน้อยเลยนะครับมันจะมีเรียกว่า micro vibration เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเวลาที่เดินนะครับผมเวลาที่แบบเออกระแทกนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ต้องยอมรับแบบนี้นะครับว่าเรื่องสีของดอกไม้นะครับผมต้องชมเลยนะครับว่าความ vibrant ของ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะ shine มากๆในเรื่องนี้นะครับมันทำให้แบบสีมันดูป๊อปสีมันดูเด่นเลยพวกนี้นะครับผมแล้วก็background เป็นสวยๆ bokeh สวยๆด้วยนะครับในเรื่องของ skin tone แล้วเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยครับผมมองว่าตัว สิบห้า Pro Max จะทำให้หน้าคุณแม่ผมเนี่ยมีความใสมากขึ้นมีความเด่นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูแบบเออดูเป็น pleasing มากขึ้นนะครับผมเห็นแล้วแบบเออมันน่าดูมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าเออบางคนแบบต้องการจะให้มัน real ๆนะครับผมบางคนต้องอาจจะให้แบบเอออาจจะให้มันดูมีการแต่งเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการจะแต่งให้มันใสขึ้นแต่งให้มันดีขึ้นเลยพวกเนี้ยทั้งสองตัวนี้ก็สามารถไป post production ได้นะครับผมแต่ว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะเล่นได้น้อยหน่อยนะครับผมก็อาจจะแบบว่าแต่งแล้วแบบมี artifact ตามมานะครับผม สิบห้า Pro Max เนี่ยเต็มที่นะครับผมคุณจะไป raise highlight คุณจะไปอะไรยังไงให้หน้ามันใสอะไรยังไงให้ได้หมดเลยนะครับซึ่ง Dynamic Range อันนี้นะมันไม่ได้แค่ส่งผลกับหน้านางแบบอย่างเดียวนะครับผมมันส่งผลแบบว่าเอ่อตรงผมอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผมว่าแทนที่มันจะแบบเป็นเส้นๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็โดนเขาเรียกว่าจม shadow นะครับผมคือ shadow มันมืดไปเลยนะครับผมมันมีทั้ง contrast และ shadow อยู่ในนั้นนะครับมันทำให้แบบว่าเอ่อในผมเนี่ยมันไม่เห็นเป็นเส้นๆนะครับผมมันไม่เห็นเอ่อความพลิ้วของผมนะครับผมแล้วก็มันค่อนข้างจะมี noise เยอะด้วยนะครับผมใน section ที่เป็นแบบเออมืดๆเนี่ยอย่างผมอย่างเส้นผมเนี่ยตรงหัวแม่ผมเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า noise มันยุบยับยุบยับพอสมควรเลยนะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมผมถ่ายวิดีโอที่แบบมีแสงครบไปแล้วนะครับผมคราวนี้เรามากันในแสงแบบ complex แบบยากๆบ้างนะครับอย่างในห้างไอคอนสยามอันนี้นะครับก็เรียกว่ามีแสงที่ complex มากเลยนะครับผมแต่ว่าก็มีความสว่างอยู่แบบพอใช้อะไรเงี้ยนะครับผมความที่แสงเนี่ยมันไม่ได้ครบเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายนะครับผมทุกท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะ struggle มากๆในเรื่องการทำ sharpen ให้มันเป็นธรรมชาตินะครับคือทุกอย่างที่ผมถ่ายออกมานะครับผม architecture ในห้างต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นวุ้นก็ไม่วุ้นนะครับผมจะแตกก็ไม่แตกอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมพวกตัวหนังสือตามร้านต่างๆนะครับผมหรือแม้แต่จะเป็น detail หน้าร้านนะครับผมคนที่เดินไปเดินมาพวกเนี้ยนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันภาพมันออกมาดูกรอบๆแข็งๆยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่อง Dynamic Range โดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมใน S ยี่สิบสาม Ultra นะครับคือมันค่อนข้างจะเก็บ detail ต่างๆในไฮไลท์ได้ดีมากนะครับผมดีกว่าตัว สิบห้า Pro Max ใน Original File นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับผมสมมุติว่าเดิมๆนะครับตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านสังเกตในร้านต่างๆนะครับผมจะเป็นร้านที่อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งอะไรพวกเนี้ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะมีแบบ detail นะครับผมมีตัวหนังสือมีของวางข้างในนะครับผมแต่ว่าตัว สิบห้า Pro Max ยังไม่เห็นแล้วนะครับผมก็ต้องถือว่ามันเออทำได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับแต่ผมต้องโน้ตให้นิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดคุณต้องการใช้ตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยเห็นสิ่งที่อยู่ในร้านอะไรพวกนี้นะครับผมทุกท่านก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมโดยการไปลดไฮไลท์ใน post production นะครับผมซึ่งมันก็จะไม่ทำให้ไฟล์มีปัญหาด้วยนะครับไฟล์มันก็จะมีความยืดหยุ่นเยอะนะครับผมแล้วก็ไม่เกิด artifact นะครับผมสำหรับ สิบห้า Pro Max นะครับคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็คืออีก step หนึ่งแล้วนะครับซึ่ง process นี้มันจะแตกต่างจาก S ยี่สิบสาม Ultra ที่ว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเกรดสีกับ S ยี่สิบสาม Ultra นะครับคุณไปลดไฮไลท์คุณไปเพิ่ม shadow นะครับผมคุณไปให้มันดู vibrant น้อยลงอะไรพวกนี้นะไฟล์มันจะช้ำง่ายมากๆเลยนะครับจากที่ภาพมันดูไม่ค่อยมี noise นะครับผม noise มันก็จะมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ artifact ต่างๆ ก็จะตามมาเร็วมากๆเลยนะครับผมเพิ่มแค่ shadow เนี่ยโอ้โหมาแล้วครับ noise แบบเป็นเม็ดๆๆๆลอยอยู่เต็มไปหมดเลยพวกนี้นะครับก็ต้องขอให้ทุกท่านระวังกันนิดนึงในการเล่นไฟล์ของ S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมไอ้เรื่อง noise performance ต่างๆนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านอยากเห็นชัดขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็นการถ่ายตอนกลางคืนอยู่แล้วใช่ไหมครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยมีช็อตสวยๆให้เห็นเยอะมากเลยนะครับเพราะว่ามีฟ้าร้องฟ้าฟ้าแบบคำรามอะไรไกลๆด้วยนะครับเพิ่มความ dramatic ไปอีกนะครับผมเรียกว่าวันนี้โชคดีมากๆเลยนะครับผมที่ถ่ายออกมาแล้วมันเออได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในภาพนะครับไม่ใช่แค่ว่า architecture อย่างเดียวนะครับแต่ทุกท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่า สิบห้า Pro Max เนี่ยภาพ clean มากๆนะครับผม clean กว่า S ยี่สิบสาม Ultra อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมโดยที่แบบคุณไม่ต้องซูมดูก็ได้นะครับ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยภาพมันจะแบบตรงที่มันเป็นมืดๆนะครับผมตรงที่เป็นท้องฟ้าเนี่ยมันยุบยิบยุบยิบยุบยิบทั้งภาพเลยนะครับผมแต่ถามว่ามันคมไหมมันก็ต้องบอกว่ามันคมนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเกิดจากการ over sharpen มากไปหน่อยนะครับผมมันก็เลยคมแบบนั้นนะครับยิ่งพอเรามาถ่ายในที่มืดแบบนี้แล้วเนี่ยทุกท่านแบบอยากจะแบบถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนร้านเหล้าอะไรเงี้ยให้มันมืดๆนะครับผมแล้วก็ถ่ายวิดีโอพวกเนี้ยอาจจะมีปัญหามากเลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับผมที่ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยทำสีมาค่อนข้างจะ punchy นะครับผมคือเรียกได้ว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยตอนที่มันมีสีน้ำเงินสีเหลืองอะไรพวกเนี้ยเสียงที่มันมีแสงไฟพวกเนี้ยนะครับผมเรียกว่าทำออกมาค่อนข้างจะสวยมากนะครับผมยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสใช่ไหมครับผมถ้าเกิดคุณถ่ายช็อตแบบนี้เนี่ยเออไฟก็จะดูสวยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมเรื่อง noise performance เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันมันมันไม่ค่อยดีเลยนะครับผมเทียบกับ สิบห้า Pro Max นะครับผมจะเห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งไปที่มืดๆนะครับผม ยิ่งแบบว่าเออแสงมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย noise มาเต็มจอนะครับในเรื่องวิดีโอเนี่ยผมมองว่า Samsung เนี่ยต้องมีการอัปเกรดหน่อยในรุ่นหน้านี้นะครับผมอย่าง S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ capable มากนะครับผมในเรื่องการถ่ายในที่มืด เรื่องการถ่ายการกันสั่นต่างๆนานาอะไรพวกนี้ฮาร์ดแวร์เขาถึงแล้วนะครับมันก็จะเหลือแค่เรื่องของซอฟต์แวร์แล้วนะครับผมที่ว่า Samsung ก็จะเขียนมายังไงนะครับผมให้มันสามารถดึงศักยภาพของตัวเซนเซอร์นะครับผมแล้วก็ใช้งาน เอ ไอ ได้มากขึ้นนะครับผมส่งผลให้มันถ่ายภาพถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับผมโดยเฉพาะเรื่องวิดีโอนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆท่านก็เริ่มจะถ่ายวิดีโอเยอะกันแล้วใช่ไหมครับผมรูปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วนะครับวิดีโอเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมที่สำคัญมากๆนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปนั้นนะครับ
โอเคนะครับผมเรามา section ในการถ่ายวิดีโอในสตูดิโอแบบนี้กันบ้างนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมสามารถใช้แทนกล้องใหญ่ของผมได้ไหมนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปตลอดนะครับว่าเออเขาเรียกว่าไงมันเซนเซอร์มันต่างกันนะครับผมแล้วก็ limitation เรื่องฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆนะครับผมผมจะมีการสลับไมค์ทั้งสองตัวด้วยนะครับผมให้ทุกท่านได้ยินเสียงนะครับว่าเออถ้าเกิดทุกท่านไม่ได้ต่อไมค์แยกเลยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ทั้งสองตัวนี้นะครับผมสั้นๆง่ายๆนะครับผมมองว่าผมไม่จำเป็นต้องถ่ายเป็น ProRes ก็ได้นะครับผมจริงๆผมอยากถ่ายเป็น ProRes มากนะครับใน สิบห้า Pro Max นะครับผมแต่ว่าไอ้ ProRes เนี่ยมันค่อนข้างจะกินพื้นที่ทรัพยากรเยอะมากนะครับแล้วผมแบบว่าต้องถ่ายสองเครื่องเดินไปเดินมาอะไรพวกนี้ผมไม่อยากจะแบบต่อ เอส เอส ดี ไว้อย่างเงี้ยนะครับผมก็จริงๆมันต่อได้หลายแบบนะครับผมจะต่อเป็น เอส ดี card ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะต่อเป็น เอส เอส ดี ก็ได้แล้วแต่ทุกท่านนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเรื่องวิดีโอเนี่ย Samsung ตัวหน้าน่าจะมีการอัปเกรดมามากขึ้นนะครับผมใน S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแบบถ้าเกิดว่ามีแสงครบเนี่ยมันโอเคนะครับผมมันมีการ over sharpen ที่มันเออดูแล้วมันแบบมันคมชัดนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ intense มากๆนะครับสิบห้า Pro Max เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ถ่ายเป็น ProRes นะครับคุณถ่ายเป็นแบบเอ่อ เอช ดี อาร์ ดูวิคุณถ่ายเป็นแบบ Adobe Vision เอช ดี อาร์ สิบ บิตอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็อาจจะแบบมีการ sharpen มากขึ้นนะครับผมปกติอาจจะ look ไม่ได้ natural ขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็สีเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีความสวยงามขนาดนั้นนะครับผมแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับผมมันเป็นสิบบิตนะครับคุณสามารถไปแก้สีได้ตลอดนะครับผมคุณสามารถแบบเออไปทำให้มันนวลขึ้นไปทำให้มันสว่างขึ้นนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าไฟล์ของ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยอืมมันเกรดสีได้ไม่ค่อยสนุกนะครับผมคือมันมันเกรดสีได้เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่ามันเกรดสีแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยพอเลื่อนไปนิดนึงแล้วเนี่ยมันก็ <laughs> artifact มันก็มาตามอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะเด่นด้านรูปภาพมากกว่านะครับผมก็ต้องยอมรับนะครับว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยทำรูปภาพมาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนนะครับผมหรือว่าจะเป็นตอนแบบเอ่อตอนกลางวันเองก็ตามในพวกนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ เอช ดี อาร์ นะครับผมหรือในแง่ของความคมนะครับแต่ว่าตัว สิบห้า Pro Max เนี่ยเรื่องวิดีโอเนี่ยก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าต่อไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องวิดีโอเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนเริ่มที่จะใช้มากขึ้นนะครับเพราะว่าวิดีโอเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ memorial ได้ดีกว่านะครับผมมันภาพภาพเฉยๆเนี่ยมันได้แค่เฟรมเดียวนะครับผมแต่ว่าวิดีโอเนี่ยมันได้ความรู้สึกนะครับผมได้การขยับ emotion ต่างๆนะครับก็ทุกท่านคิดเห็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาผมไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ